สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโนบิตะนะครับจาก YouTube เอ็น บี Review Channel ก็ช่วงนั้นนะครับผมติดภารกิจทริปนครพนมสกลนครเนาะไม่ได้มีเวลามาถ่ายรีวิวรถสักทีนะครับ จนวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้โนบิตะจะพามารีวิวรถ All New Isuzu D-Max Hilander นะครับ สอง ประตูนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกรด แซด พี นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปของตัว Space Cab สอง ประตูนะครับ ก็จะเป็นรุ่นถัดจากเกรด Z นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ อุปกรณ์ออปชันจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาชมกันดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบเขี้ยวสองชั้นนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu แบบโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่ ถัดมานะครับ ไฟหน้า Isuzu Vision by แอล อี ดี ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับด้วยมือนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ในรุ่น แอล ดี เอ นะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับ ที่ไม่มีในรุ่นล่างๆนะครับ สำหรับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั้นนะครับ จะมีให้เฉพาะเกรด Z และ แซด พี รวมไปถึงรุ่น M ที่เป็นตัวท็อปของตัว สี่ ประตูนะครับ ทั้งตัว V-Cross และก็ Highlander ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น สอง ประตูนะครับสำหรับขุมพลังรถรุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Generation ที่ สอง นะครับ รหัสเครื่องยนต์ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบหก ลิตรนะครับ รองรับการเติมน้ำมัน บี สิบ และ บี ยี่สิบ คำว่า B ย่อมาจาก Biodiesel นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ท็อปสุดนะครับ ก็กลัวหลายคนถามหาว่าทำไมไม่รีวิวรุ่น แซด พี ในตัว สอง ประตูสักทีนะครับ โนบิตะก็เลยมาถ่ายซะเลยนะครับ ลดลงวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวตัว V-Cross สอง ประตูเม้นบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ชมกันเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสีตัวถังภายนอกมีให้เลือกดังนี้ หนึ่ง ดำบาวาเรียนไมก้า สอง เงินโบฮีเมียนเมทัลลิก สาม ขาวไซบีเรียน สี่ ส้มวาเลนเซียโทปาส และ ห้า เงินเซอร์แมทนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ไม่มีสีน้ำเงินให้นะครับ จะมีเฉพาะสี่ประตู เกรด เอ็ม เท่านั้นนะครับในสีน้ำเงิน ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วนะ รุ่นนี้ แบบปัดเงานะครับ สวยงาม ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เสาอากาศนะครับ แบบมาตรฐานนะครับ ปรับและพับได้ด้วยมือนะครับ ถัดมาอักษร Highlander นะครับ ขนาดใหญ่อยู่ข้างตัวถังนะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่น Highlander นะ สวยงามมากนะครับ ในรุ่นนี้เลยนะครับ สำหรับตัวรถนะครับ ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Bold but Emotional นะครับ ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งบึกบึนมากขึ้นนะครับ แต่ยังคงค่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศต่ำที่สุดนะครับ ในรุ่นนี้ ลู่ลมมากขึ้นนะครับ และได้รับการทดสอบที่อุโมงค์ลม Railway นะครับ Technical Research Institute หรือ เจ อาร์ นะครับ ที่เป็นโรงงานทดสอบรถไฟหัวกระสุนอันโด่งดังของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะ แบบนี้นะครับ มีระบบปรับพับด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แต่เราอย่าเอามือไปพับนะครับ เพราะว่ากระจกไฟฟ้านะครับ มันอาจจะเสียได้นะครับ บันไดข้างนะครับ สีเงินนะครับ ออกแบบให้ขึ้นลงง่ายขึ้นนะครับ กระบะท้ายนะครับ ออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับ จุของได้มากขึ้นนะครับ
ร้อน
ไฟท้ายนะครับ Isuzu Dual Sonic แอล อี ดี นะครับ ก็ถือได้ว่าให้ความสว่างเด่นชัดในเวลากลางคืนด้วยนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ และมีเส้นกะระยะเลนไกด์ด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างจะเป็นกันชนท้ายแบบ Integrated Bumper นะครับ แบบยึดติดกับตัวรถเลยนะครับ เนี่ย อักษร แซด พี นะครับ บ่งบอกชื่อรุ่นนะครับ สีโครเมียมสวยงามนะครับ รุ่น Z กับ แซด พี และ M นะครับ จะมีโลโก้บอกรุ่น ส่วนรุ่น แอล ดี เอ และก็ S ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่าง Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ พร้อมโครงสร้างออกแบบแบบ ดับเบิลยู เอส เอส พี นะครับ แข็งแรงนะครับ ทนทานมากขึ้นนะครับ ที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถัง เชสซี และเครื่องยนต์ให้เป็นแบบหนึ่งเดียวเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ช่วงล่างอิสระปีกนก สอง ชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแหนบเหนือเพลานะครับ ในรุ่น Highlander นะครับ แล้วก็จะมีบังโคลนหน้าหลังให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ ระบบความปลอดภัยถือได้ว่าให้มาครบเลยนะครับ ก็จะมีระบบ อี เอส ซี นะครับ ที ซี เอส บี เอ นะครับ เอ บี เอส เอช เอส เอ เอส ดี ซี นะครับ ที่มีให้ในรุ่นนี้นะครับ พร้อมระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ Idling Stop Start System และก็ อี เอส เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรกนะครับ Brake Override System บี โอ เอส นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แบบ แอล อี ดี ให้ความสว่างเด่นชัดนะครับ คราวนี้จะพามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่าในรุ่น แซด พี นะครับ ของตัวนี้นะครับ กุญแจจะเป็นแบบ Isuzu Genuine Entry นะครับ สตาร์ทรถด้วยระบบ Push Start นะครับ วิธีการใช้งานกุญแจนะครับ ถ้ากุญแจอยู่กับตัวนะครับ เวลาเราล็อกนะครับ ให้เรากดกุญแจที่รีโมทนะครับ หรือจะกดปุ่มดำก็ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ถ้ากุญแจอยู่กับตัวนะครับ วิธีการเข้ารถก็ไม่ยากนะครับ ให้เรานำมือมาสอดเข้าตรงนี้นะครับ รถก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ มาดูภายในกันบ้างครับผม สำหรับภายใน All New Isuzu D-Max Hilander สอง ประตูเกรด แซด พี นะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำนะครับทั้งหมด ตัดกับสีเทาอ่อนนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ คอนโซลกลางด้านหน้านะครับ ออกแบบ แบบ Sharp Horizontal Layer เล่นระดับนะครับ สำหรับช่องแอร์นะครับ ก็ตกแต่งด้วยสีเงินซาตินโครมนะครับ แล้วก็กรอบช่องแอร์เนี่ยตกแต่งด้วยสีเงินซาตินนะครับ พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำและดึงเข้าดึงออกได้นะครับ อ่าและทีนี้นะครับเรามาดูด้านข้างฝั่งผู้ขับขี่นะครับ แผงข้างประตูนะครับ พร้อมคิ้วสีเทานะครับ แบบกันเมทัลลิกนะครับ และมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับสำหรับแผงข้างประตูบุนุ่มนะครับ ซอฟท์ทัชนะครับ แล้วก็นุ่มสบายด้วยนะครับ เวลาเราวางแขนลงนะครับ ลำโพงนะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ด้านหน้า สอง นะครับ แล้วก็บนเพดานอีก สอง นะครับ เบาะนั่งนะครับ กึ่งหนังแท้สีดำนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นเลื่อนเข้านะครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนออกนะครับ แล้วก็ปรับเอนหน้าเอนหลังได้นะครับ อันนี้ปรับเอนลงนะครับ นี่ครับ อันนี้ปรับเอนขึ้นนะครับ นี่ปรับเอนลง นี่ปรับเอนขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ต้น ปุ่มนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ปรับระดับไฟหน้านะครับ ที่กล่าวไปข้างต้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ อี เอส ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์การทำงานระบบ Idling Stop Start System นะครับ แล้วก็จะมี ที่วางขวดน้ำนะครับ หน้าช่องแอร์นะครับ แผงข้างประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ถ้าเราเอามือมาพับกระจกเราก็จะเสียได้นะครับ มือจับช่วยในการขึ้นลงสามตำแหน่งนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คันเกียร์อัตโนมัตินะครับ ออกแบบให้จับกระชับมือได้นะครับ เนี่ยครับ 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 เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับ ก็จะมี ไฟติดขึ้นมาบริเวณเกียร์ด้วยนะครับ เนี่ย หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ automatic นะครับ สวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ เลือกอุณหภูมินะครับ เนี่ย สวิตช์ เอ ซี ก็คือสวิตช์สำหรับเปิดระบบทำความเย็นนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์นี้มีความสำคัญอย่างไร คือเมื่อเราเปิดสวิตช์นี้นะครับ ระบบทำความเย็นนะครับ ก็จะทำงานเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดก็จะมีลมแอร์ชืดๆออกมาเฉยๆนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เลือก อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ เลือกนะครับว่าจะให้ ลมแอร์ ออกแบบไหนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดระบบทำความเย็นนะครับ ถัดมาจะเป็นสวิตช์แบบ ที่ว่า เลือกความเร็วพัดลมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ปรับความเย็นอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหน้า อันนี้จะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ อันนี้เปิดปิดการทำงานระบบปรับอากาศว่าจะเอาแบบ Dual Zone หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นแบบ piano touch นะครับเนี่ย เหมือนแป้นเปียโนเลยนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ ก็ให้เราเหยียบเบรกให้สุดนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ และก็จะมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมนะครับ และจะมีช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสำหรับเสียบอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของแบบฝาปิดนะครับเนี่ยคิ้วหน้าปัดนะครับ แล้วก็คิ้วคอนโซลกลางนะตกแต่งด้วยหนังนะครับ สัมผัสนุ่มมากนะครับเนี่ย กระจกมองหลังนะครับ แบบลดแสงสะท้อนนะครับ เมื่อเวลาปกติก้านปรับจะชี้มาทางด้านหน้านะครับ ถ้าเวลาเราจะลดแสงสะท้อนนะครับ ให้ดันก้านปรับออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟสองแผนที่สองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับเก็บแว่นตาได้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็เก็บไว้อย่างเงี้ยเนี่ยครับนะครับ อย่างเงี้ยฮะก็เก็บไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้นะครับ เรามาดูส่วนต่อมาก็จะมีกระจกนะครับ กระจกสองหน้านะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับอ่านะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับสองตำแหน่งเลยนะครับเนี่ยครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีนะเนี่ยครับ ถือว่าให้ครบเลยนะครับ กระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นสวิตช์สำหรับควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ถุงลมคู่หน้านะครับแบบ เอส อาร์ เอส นะครับนะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ Cruise Control นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี นะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะครับ ยึด สาม จุดนะครับ พร้อมดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ วิธีการปิดประตูนะครับทำอย่างไร เราจะต้องปิดบานแคปซะก่อนนะครับ ปิดบานแคปก่อนนะครับ และตามด้วยประตูบานใดบานหนึ่งนะครับ อันนี้จะปิดฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ดิสเบรกนะครับ ขนาดใหญ่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เบรกได้มั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ สรุปการรีวิวนะครับสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะครับ ถ้าไม่มีงบพอไปเล่นสี่ประตูก็เล่นตัว Space Cab ก็ได้นะครับ รถรุ่นนี้สำหรับพาครอบครัวไปไหนไกลๆได้อยู่แล้วนะครับ หรือจะทำมาค้าขายก็ได้นะครับ รุ่นนี้ไม่ว่ากันเนาะอ่าโอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของ เอ็น บี Review Channel จนจบ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ รักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ โอเคนะครับ